เด็กหญิง
คนไหนชื่ออะไร น้องวิมยิ้มหวานหน่อย
แนะนำตัวหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยดิ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยคนไหนชื่ออะไรครับ
คนไหนที่โทรมาที่บ้านน่ะคนไหน คนไหนที่โทรมาที่บ้าน นู่นไง ข้างหลังลูกอ่ะชื่ออะไร เจนนี่ใช่ไหม ยิ้มหนูชื่ออะไร เจนนี่คนไหน มาถ่ายแล้ว อะไรนะ เอามาถ่ายคู่กันเร็ว
นะคะ ผู้ร่วมแสดงนะคะเด็กชายณัฐนนท์ลียิ่งพิกูลเด็กชายอานนท์พจนะไพบูลย์เด็กชายจิโร่พงไพบูลย์เด็กชายกสิกิจวิไกรกิจเด็กชายสัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เด็กชายณัฐพลธนานุวัฒน์
น้องวีไปอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆเขาหน่อยดิแล้วมาอยู่ใกล้ๆกัน
สุขสันต์สมภพ
เจนนี่มองกล้องหน่อยลูก ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน เจนนี่ยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวาน เนี่ย อะไรนะ โอเค นี่ อ้าวจ้าเร็ว
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันก็สั่นกระต่ายน้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ คงจะหลับไป มันก็ใจทุกที หนูฝันเห็นผี
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ก็ผมชื่ออะไรก็ตอบสิลูก ตอบไปพูดสิคะผมชื่ออะไรล่ะเด็กชายอะไรจบชั้น
ก็พอเป็นคน
คุณชื่ออะไรครับสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวเอง
ชื่อเวนครับ
นามสกุลล่ะครับ
ธรรมรัตน์วัฒนะ
ชื่ออะไรนะครับ
ธรรมรัตน์วัฒนะ
แล้วเรียนจบชั้นไหนวันนี้วันอะไร ครับ
จบชั้น3
ฮะ
จบชั้น3
อนุบาลสิลูก
จบอนุบาล
แล้วคุณลิลลี่ คุณลี่ครับช่วยเป็นพิธีกรสัมภาษณ์น้องหน่อยวันนี้รู้สึกไงบ้าง
<coughs> รู้สึกยังไงครับที่คุณได้จบอนุบาล3
รู้สึกดีใจ
เหรอคะแล้วคุณจะไปต่อป.1ที่ไหนครับ
บดินทร์
ยะ
จะไปบดินทร์แล้วครับ
ไปต่อบดินทร์เหรอครับ เหรอครับแล้วคุณคิดว่าคุณจะเข้าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะครับ
ไม่รู้
โอเคครับตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
7 ขวบ
7 ขวบเหรอครับอ๋อ โอเคครับ
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนยัง
แล้วใครที่โทรมา
<laughs> ครับ
เพื่อน
ชื่ออะไร
เพื่อนชื่ออะไร เก้า อ้าวแล้วเจนนี่นี่เป็นใครครับผม
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเหรอครับ ไม่ใช่แฟนเหรอครับ อ่า โอเคครับ
แน่ใจนะ แน่ใจนะไม่ใช่แฟนนะ โทรมาทุกวันเลย
เขาไม่ได้โทรมาเขาไม่รู้เบอร์หนูไม่เลยเนาะ
<laughs>
แล้วใครโทรมาล่ะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรชื่ออะไร
เก้า
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อ้าวแล้วมีผู้หญิงที่โทรมาวันก่อนล่ะ
คงเป็นเสียงผู้ชายใช่ไหม อืม
ไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้ชาย
แล้วทีนี้
สัมภาษณ์คนเรื่อยๆ
โอเค น้องวินสัมภาษณ์ดิไปสัมภาษณ์พี่ลี่เร็ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับพ่อถามเขาเอง
อ้าว คุณลิลลี่แนะนำตัวหน่อย รู้สึกว่าไงวันนี้
น้องจบอนุบาลดีใจมากเลยค่ะจะได้โตเร็ว
ทำไมล่ะโตเร็วๆไง
พ่อครับเดี๋ยวมานะครับลงไปดื่มน้ำข้างล่าง
ๆไว้ใช้ได้
No แล้วงั้นสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยเร็ว
มาถ่ายทำไม ถ่ายทำไม นี่ถ่ายให้เขาเถอะไปถ่ายนะจ้องอยู่ทำไมถ่าย
เข้าไปอีก
ถ่ายจริงๆเลย
น้องวินไปถ่ายคุณแม่ไป
ถ่ายทำไม ถ่าย มาถ่ายแม่มา
บานทั้งแม่ทั้งลูก
ต้องมาจ้องมาก
จ้องอะไรเล่า จ้องอะไร
ต้องมาถ่ายหน้าฉันมาก
อ๋อโอเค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  น้องวินไปตรงนู้นรีบไปตรงนู้นบ้าง
มาเลยมายืนตรงนี้
โอเคเจ๋งมากเลย อ้าวคนไหนแม่ ทีนี้คนไหนแม่ คนไหนพี่ คนไหนน้อง อ้าวน้องอีกทั้งน้องทั้งแม่เลย อ้าว ดีใจวันนี้อ้าวทำไงดีใจกับแม่ทำไง
เย้
น้องวิน ดีใจกับแม่ทำไง
ดีใจกับแม่ไงแม่ต้องดีใจกับลูก
อ้าวแม่ดีใจกับลูกทำไง
อ้าวเอาแก้ม
ไม่เห็นไม่เห็น หอมพร้อมกัน3 คนหนึ่ง
ดูกล้องไม่ต้องหันมา มารีบไปหอมน้องด้านโน้น
เอาใหม่เอาใหม่ action ใหม่หนึ่งสอง action โอเค
วิน น้องวินน้องวิน
21อยู่นี่ดิ พี่ถ่ายโดนเลย
เลขที่เท่าไหร่
สอเสือ ไม้ จอจานสระ17พี่ขอถือด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปยืนตรงนั้นไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
นั่งที่เดิมก่อนแป๊บนึงเร็วๆหนึ่ง สองสาม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เจนนี่ 100วินได้81อ่ะ เอ้า อย่าบังอย่าบัง
คนสุดท้ายแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มาทางนี้